สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอานกคาร์ดินัลสีแดงมาฝากทุกคนให้ได้ชมกัน อันนี้เก็บคลิปมาจากหลังบ้านตรงระเบียง ตรงระเบียงนี่แหละที่เรายืนถ่ายอยู่ อันนี้เป็นคาร์ดินัลหรือแองจี้เบิร์ดที่เขาเรียกกันเนาะ แองจี้เบิร์ด อันนี้จะเป็นเพศผู้ตัวสี สีแดง จะสีแดงสดสวยงามมากเลย ถ้าถ้าเป็นตัวผู้นะ อันนี้จะเป็นตัวผู้ เพศผู้ อันนี้ตัวเป็นเพศเมียจะออกเป็น มีสีขาวปนน้ำตาล อันนี้จะเป็นเพศเมีย วันนี้มาคู่กันเลย มาทั้งสองตัวเลย เราจะชอบตัวที่ว่าเออ เป็นตัวผู้เนาะ สีแดงสดมากสวย ส่วนเพศเพศเมียเนี่ย ตัวเมียเขาก็สวยของเขานะ อันนี้จะเป็น blue jay ค่ะทุกคน เป็น blue jay นะ blue jay เนี่ยมันจะมี ขนสีฟ้าอมม่วง สีฟ้าอมม่วงเนาะ ตรงท้องนี่จะเป็นสีขาว แล้วก็จะมีสีดำ ตามตาม คอแล้วก็ตามปีกอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นนกพื้นเมืองของอเมริกาเหนือ ก็มี ให้เห็นเยอะทาง florida นี้ เนี่ยนกสองชนิดเนี่ยจะมีให้เห็นประจำทาง florida เนี่ยเราก็ดูวิธีการดำเนินชีวิตของนกเนาะ มันก็จะเอาเม็ดทานตะวันมา มาแกะ มันจะถือถือถือไว้สองสอง ขาสองข้าง แล้วก็เอาปากเนี่ยจิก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  แกะเปลือกออกแล้วก็กินข้างในของเมล็ดทานตะวัน นกตัวนี้จะอยู่ได้ไม่นานนะ ส่วนมากก็เหมือนเหมือนเขาจะมีไม่ค่อยปลอดภัย ในการที่จะอยู่ที่ต่ำๆไงเขาเหมือนเหมือนมากินอาหารแป๊บแล้วก็บินไปเลย จะไม่อยู่นานตัวเนี้ย แต่มาประจำมาประจำทุกวัน แต่ครั้งเนี้ยอยู่นานนะ อันเนี้ยคลิปเดียวเลยสองนาทีเนี่ย เฉพาะ blue jay เลย อยู่นานมากเลยคราวนี้ ก่อนที่เขาจะลงมาในตรงถาดอาหารนี่นะ เขาก็จะมองซ้ายมองขวา ก็จะ ดูก่อน พอนั่นเขาก็จะบินลงมา blue jay นี่จะชอบเมล็ดทานตะวันมากๆเลย หรือว่าบางครั้งบางทีเราลองเอาถั่วอัลมอนด์ไปให้กิน เขาบอกโอ้โหกินโหลจังเลย เขาก็พยายามแคะเมล็ดทานตะวันนะ